วัฒนธรรมประเพณีของไทยเรานั้น เต็มไปด้วยความอบอุ่นเต็มไปด้วยความเอื้ออาทรนะครับแล้วก็เป็นสังคมที่มีการรวมตัวกันนะครับแล้วก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับเราให้เกียรติเคารพ นะครับคนที่อายุน้อยกว่าก็ให้ความเคารพผู้สูงอายุ นะครับแล้วก็นี่แหละครับก็คือวัฒนธรรมแบบไทยๆของเรานะครับและเนื่องในโอกาสที่จะเข้าสู่ประเพณีสงกรานต์นะครับในช่วงนี้ นะครับพี่น้องบรรพบุรุษของเราก็ได้คิดเอาไว้นะครับว่าในช่วงนี้ จะเป็นช่วงที่อากาศมันร้อนซึ่งพวกเราก็คงยอมรับนะครับว่าอากาศมันร้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยในทุกปีก็จะมีการสงน้ำมีการเล่นน้ำกันในช่วงสงกรานต์ นะครับก็ขอให้พี่น้องทุกๆท่านนะครับได้เล่นกันอยู่ในกรอบของวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม นะครับเป็นไปด้วยความสุภาพเรียบร้อย ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านปฏิบัติทุกสิ่งให้อยู่ในกรอบของความเหมาะสมนะครับการทำบุญการรดน้ำขอพรผู้ใหญ่การทำความสะอาดบ้านเรือนการเล่นน้ำสาดน้ำต่างๆนะครับก็ขอให้อยู่ในกรอบของความเหมาะสม และเนื่องในโอกาสที่เป็นสิริมงคลในวันนี้นะครับผมก็ขอถือโอกาสนี้กราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดสระแก้ว ตลอดจนพระบารมีแห่งบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ขอได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพรให้กับทุกๆท่านนะครับขอให้มีแต่ความสุขความสำเร็จความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บภัยพิบัติทั้งปวง ขอให้สำเร็จในสิ่งอันพึงประสงค์ทุกประการ